ขณะนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณลุงน้อยกันนะครับ ก็สวัสดีครับอุ้ยนะครับ ก็คือว่าไฟนี่มันแฝงจะได้ไหมครับ
แข่งจะได้ไฟอยู่คนนึงว่านะกะ
ครับ ไฟแล้วก็
ไฟแล้วก็
ก็เขาไม่แย่งกันเนี่ย
ขึ้นลง
แย่ง
ครับ
ภาษาไทยกันนะ แย่งกัน
ขึ้นลงอย่างแยกกันแล้วก็
ครับ
ขึ้น
วิปากกัน
ครับ
พอคนนี้ก็พอคน
อืม
ขึ้นหงอ่ะที่ทำ
แล้วนี่ใจรักป่านี่มันเหรอครับ
นักปลากัน
นี่รักป่าเลย
รักป่า
จะใช้ใช้งานเนี่ย มีสัญญา
อืมครับ แล้วนี่เขาขายตัวใดเนี่ยครับ
เป็นรอด
เจ็ดร้อย
ร้อย อ๋อ
คือแสดงได้แล้วเพราะ คุ้มคอ
ถ้าเอาไปแปลงนี่น่าจะได้เหมือนกันนะครับหรือมันมันน่าจะยากกว่านี้ครับ
ไม่อยากว่า
เออถ้าขึ้น
ไม่ยากครับ
หลายอย่างนี้
น้องอยากว่านะถ้าขึ้นน้องมุนนะ
นี่ดักปูดักหอยมาหมดเลย
เออได้ได้หมดละ
หมาหมด
ได้ปลาได้อย่าง
อ๋อ
สองมันลาได้ได้หมดละแต่สองงานนะ
ครับ
เป็นสองงานกันได้ลาเดียว
แล้วนี่เอาไม้ไผ่นี่เขามาส่งหรือว่าขึ้นไปหาครับ
อ๋อไม่บงวันเนี่ย
ไม่บ่งบ้านเขาเลยกัน
ไม่ถึงบ้านอ๋อ
บงวัน ถ้าต้องย้อนยืน
อืม ต้นทุนมันเกาะบสูงตัวใดจ้าครับอันก็เสี่ยงแค่ไม้เชือก
ไม่ วงเนี่ย
อ๋อ
อยากกันไหมอยากยัง
เสียเสีย
อยากยังอ่ะ
แล้วตอนนี้นี่ก็เนี่ยขึ้นนี่แล้วครับ
เออขึ้นไม่แบบ
อ๋อ
ขึ้นเยอะก่อน
ตัวนี้กันตัวนี้
บอกไปซื้อเยอะๆกันบอกนี่จะซื้อสิกุ้ม ที่ไทยจะซื้อสิกุ้ม
อันนี้เขามาทับแบบ
ที่
ตรงตรงออกเลยก็ครับ หรือว่า
ส่งออกแล้วกัน
เขามาทับเลยไหมครับ
อืมมาเดี๋ยวนี้เป็นนะฮะเจ็ดแกนเราได้ห้าแกนอยู่ เจ็ดร้อยเนี่ยคุณมาคุยกันบ้านนี่
อันก็ขอขอบคุณคุณ อุ้ยน้อยนะครับ แล้วก็ไอ้อุ้ย
เกี่ยว
อุ้ยแก้วนะครับ ก็ ก็ผมและหมู่ กลุ่มของผมนะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลูกหลานไปที่ไหนนะ